เออ
โอ้ พอดีล่ะพี่อ้าย อันข่อยสิมาตัดตอง ข่อยไปลืมมีด
โอ้ สิมาเอามีดนำ
เออ
เออ มันก็บ่ยากแหละเนาะ
เอื้อยลาวหั่นบอกให้มาตัดตองไป ก็สิเอา
โอ้ เนาะ ข่อยก็นอนแต่ไฮ่แต่นา ข่อยอยากไปอยู่เด้
เจ้าอยากไปอยู่ว่าติ
โอ้ย ก็เจ้าชวนข่อยก็ไปโลดแหล้วเนาะ
เอ้า ก็ชวนอยู่นี่เด้เนาะ
เออ ก็จังหวะ
เฮาสิไปวัดป่าหรือวัดบ้านดีล่ะพี่อ้าย
เออ แม่นเด้ล่ะเนาะ
เออ
ไปวัดใดก็ดีหมด ขอแต่ว่าข่อยได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับเจ้า
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับข่อย
เออ
เจ้ากับพี่อ้ายเว้าไป
โอ้ย ข่อยก็เว้าเล่นไปซื่อๆ นี่ล่ะ แต่ว่าใจข่อยนี่ อยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับเจ้าอีหลีนี่
บาปสิกินเด้
โอ้ย
กินบาปเอา เอื้อยข่อยก็ไปนำ ไปวัดหั่นน่ะ
เจ้าก็ไปนำ
เออ
คันซั่นเอาจังซี่
เอาจังได๋
พุ้น เอื้อยเจ้าก็ย่าแล้วไปวัดบ้านให้ลาวไปโลด เฮาสองคนก็ไปวัดภู
อุ้ย โอ้ย หั่นล่ะ แฮ่งสิได้บาปบ่ได้บุญดอกพี่อ้าย
เอ้า จังได๋ยังว่าจังซั่น
เป็นๆ อยู่ก็ยังสิมาเฮ็ดผิดศีลธรรมแล้ว โอ้ย เอ้า เจ้ากะ
ผิดศีลจังได๋ ข่อยแฮ่งอยากได้บุญ คันได้เจ้าไปนำนี่ โอ้ย บุญข่อยนี่ โอ้ย ล้นเหลือพุ้นแล้ว
อุ้ย อุ้ย พี่อ้ายเจ้าจะเว้าเด้ ตั้งแต่เฮาเว้านี่ก็บาปแล้ว เอื้อยก็ไปนำ ไปวัดบ้านเอื้อยก็สิไป ก็สิเอาเจ้าไปนำ คันเจ้าไปหั่นน่ะ
ห้วย คันลาวไปวัดบ้านก็ให้ลาวไปโลด ไปวัดบ้านน่ะ ไปหาผู้บ่าวเก่าลาว
เหมือนบ่หึงติ
โอ้ย สิหึงหยังคันเจ้าไปนำวัดภู
เฮ้ย
เจ้าก็ซ่างเว้าเนาะ โอ้ย ข่อยละดีใจแต่คันเจ้าสิไปนำ ตอกล้วยก็บ่ได้ยากเด้ ข่อยตัดให้ก็ได้ คันเจ้าสิไปนำข่อย
โอ้ย ก็ไปนำกันนี่ล่ะ พี่อ้ายเฮาจังหลายคน
โอ้
เจ้าแน่ ข่อยแน่ เอื้อยแน่
บ่
เออ
โอ้ย มันยากอยู่เด้
ยากอีหยัง
คันไปทำบุญนี่ มันก็สิได้ขึ้นสวรรค์ เอื้อยเจ้านั่น
เจ้าสิปล่อยเอื้อยข่อยไปวัดบ้านได้จังได๋ ก็ไปนำกันนั่นตั๊ว
เอ้า เอื้อยเจ้าก็อย่าแล้ว ข่อยว่าข่อยใช้เวรใช้กรรมชาตินี้พอแล้วเด้
ฮะ กับเอื้อยข่อยหั่น
เออ คันชาติหน้าก็อย่าสิไปนำกันถอน ข่อยอยากได้เจ้าพุ้นนะไปนำนะ
เออ
จักว่าอยากพาเจ้าขึ้นภู
โอ้ย เอื้อยข่อยยังส่ำนี่ ส่วนข่อยไปนำนี่สิบ่เตะกว่ากันบ่ บ่พี่อ้าย
โอ้ย เนาะ มันสิเต็กไปจังได๋ คนเฮานี่ มันก็มัก ใจเจ้าของนี่ อยู่ในใจเจ้าของมักกันก็ได้ มักคนก็ได้ มันบ่มีผู้ใดห้ามใจเจ้าของได้ดอกนะเกด
โอ้ย อยู่นำกันทั้งสองคนนี่ เจ้าก็จั่งเว้าจั่งซี้เนาะพี่อ้าย เอื้อยข่อยก็อยู่ เจ้าก็อยู่ ข่อยก็อยู่ สามพุ้นน่ะ เจ้าสิไปเว้าจั่งใด อธิษฐานจั่งใด เว้าจั่งใดในวัดในวากะ
เอ้า อธิษฐานกะ เขาก็ไปอธิษฐานกับผู้บ่าวเก่าเขาเนาะ ข่อยก็อยากอธิษฐานกับน้าข่อยเนาะ มันสิผิดศีลอีหยัง
โอ้ย
มันบ่มีแนวผิดดอก
โอ้ย เจ้าก็เว้าไปพี่อ้าย ไปนำกันทั้งสามคน เอื้อยก็ไป ข่อยก็ไป เจ้าสิอธิษฐานจั่งใด อธิษฐานกับข่อยหั้นนะ
โอ้ย แนวข่อยอธิษฐาน ข่อยอธิษฐานในใจเด้ล่ะ เอื้อยเจ้าก็อย่าแล้ว หาชาติหน้าข่อยอยากเป็นคู่เจ้าหมู่นั่นดิ
เว้ย อธิษฐานในใจ โอ้ บ่มีผู้ใดยินว่าซั่นเถาะ
บ่แล้ว ผู้ใดสิได้ยินเนาะ
เนาะ เจ้าก็ไปได้น้ำคุ้นๆ เนาะพี่อ้าย
มันก็เป็นจั่งซี้เนาะ ไผสิฮู้จักในใจข่อยอีหยังก็ได้
เออ ก็แม่นอยู่หั่นล่ะ เฮ้ย ในวัด
แต่ว่าก็บ่แม่นหยังดอกหว่า ไปข่อยก็ไปอยู่ ไปวัดไปวาล่ะ คันมีเจ้าไปข่อยก็อุ่นใจแล้วล่ะ
เออ
บ่ว่าแต่เอื้อยเจ้าดอก ข่อยก็เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ หาข่อยคิดมักเจ้าอีหลีหั่นเด้ซั่น
มีห่าเทื่อพร้อมบ่พี่อ้าย
เออ
ห่าเทื่อคิดมักอีหลีเพิ่นว่า
เออ
อุ้ย
นี่ล่ะ ข่อยก็เว้าหยอกเว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ เห็นว่าก็ได้ มีน้าสาวผู้เดียวหนึ่งเนาะ
โอ้ย จักละ ปัญหาลางเทื่อก็คิดอีหลีเด้พี่อ้าย
เออ
แม่นบ่ซั่น
โอ้ย มาเว้าให้ข่อยดีใจแท้เนาะ คิดข่อยอยากให้เป็นจั่งซั่นละเดี๋ยวนี้ ในใจข่อย
ข่อยเว้าเล่นพี่อ้าย ข่อยเว้าเล่น
บ่ นี่จั่งซั่นแหล้ว
ลองใจพี่อ้ายเบิ่ง
โอ้ยเนาะ ลองใจเบิ่งมันก็คิดอีหลีแล้วครับพี่อ้าย
อุ้ย ไม่ว่าไปทั่ว
เออ เจ้าสิเอาตองไปหลายปานใดล่ะ
โอ้ย ก็จั่งว่าเอาจักห่อข้าวต้มก็สิบ่หลายเติบบ่พี่อ้าย ที่จริงหั่นข่อยชวนบักเล็กออกมานำพุ้นทีเดียวนี่
บ่
แม่น จักไปไส บอกว่าเออ นางเกดไปก่อนว่าซั่น
โอ้ย
จะขายหัวไปไสบุนี่
บักเล็กบ่มาก็แฮงดีแล้วจุข่อย
เอ้า ว่าจั่งซั่น
โอ้ย คันข่อยได้นั่งเว้ากับเจ้าอยู่นี่ หมดมื้อข่อยก็บ่เมื่อยเด้ล่ะ
อุ้ย ข้อยก็เมื่อยนี่ล่ะ ตัดตองผู้เดียวนึงเนาะ
เอา ข่อยสิไปตัดซอยตั๋ว เห็นว่าก็ได้ ภาษาน้าสาวผู้เดียวหนึ่งเป็นหยังข่อยสิซอยจะบ่ได้เดียว
โอ้ ข้อยก็เป็นห่วงเจ้านี่ล่ะพี่อ้าย แข้งขาบ่ดี ก็ให้บักเล็กมาตัดซอย
โอ้ย ข่อยเตะปิดมื้อละ 10 หน่วยพุ้น เว้าหยัง
ก็จั่งแม่นขี้คุยเนาะพี่อ้าย เตะปิ๊ดมื้อละ 10 เทื่อ โอ้ย
โอ้ย ก็พุ้นแหล้วเนาะ
เฮ้ย ก็จั่งแม่นขี้คุยเนาะ
ไม่ขี้คุยจั่งใดเด้
ตั้งแต่สิไอนี่ก็ยังกอดเสาเถียงไว้พี่อ้ายเจ้า นับประสาหยังสิเตะปิ๊ดมื้อละ 10 โอ้ย
โอ้ย อย่ามาประมาทข่อยปานนั้นเด้อ เห็นว่าก็ได้
เออ เอา อันนี้ มา มา โอ้ย
เอา มึงมันมาแต่ไสบักอันนี้
ข่อยมานำน้าเกดตัวนี้หั่น
นำมาหยังไง
เอา อีแม่บอกว่า เอา น้าเกดมึงไปเบิ่งน้าเกดมึงดู ไปตัดตองซอยน้าเกดมึงดูว่าซั่น อยู่ไส ลาวไปตัดตองอยู่นาพุ้นว่าซั่น
เอา มึงคือมาช้าแท้ หน้าท่าตั้งบักโดดหนึ่ง
บ่ โอ้ย โอ้ย จักละ
เอามาอุบาทว์
เอา
เป็นหยังพ่อ
บ่เป็นหยังแล้ว กูนั่งเล่นอยู่นี่ กูบ่ได้เมื่อยได้ล้าอีหยังดอก
เอ้า ข่อยมานำน้าเกด อีแม่บอกให้มานำ เฮ้ย มาตัดตองเพิ่น
โอ้ย จักสิมานำเฮ็ดหยัง กูก็อยู่นี่อยู่เนาะ
อุ้ย ไผสิไปฮู้จักเนาะ
โอ้ย มึงก็ได้
เนี่ย ไปจังซั่นตัว
ข่อยนี่ล่ะให้หลานมาเป็นหมู่พี่อ้าย
เออ
บัดห่าข่อยเป็นเวียงเป็นวินหมู่นั่นล่ะ ข่อยบัดบ่เห็นเจ้าเด้ บัดห่าเจ้าข้ามไปเล่นพุ้นเด้ เฮ็ดใดซั่น
สิไปเล่นไส
อย่ามาเว้า
ข้อยก็คิดว่าเจ้าอยู่นี่อยู่เนาะ
เฮ้ย
โอ้ย บักอันนี้ก็ได้
มีหยังอีก
มันก็สร้างเป็นกอคอข้อกูคัก
มีหยังพ่อกอคอข้อ
กล้วยตู้น่ะ
เฮ้ย เอ้า โอ้ย นี่เราเป็นข่อยเป็นกล้วยตู้บ่ได้นะเกียรติ
โอ้ย พ่อมึงก็ โอ้ย จักบอกหยังดอก เด็กเอ้ย
โอ้ย ข้อยก็เว้าเล่นไปซื่อๆ นี่ล่ะนะเกด เห็นว่าก็ได้ ข่อยได้คุยกับเจ้านี่หมดมื้อข่อยก็ โอ้ย บ่เมื่อยเด้
บ่เมื่อยเลยบ่ โอ้ย สิเป็นคักเนาะ
เออ
เห็นตาๆ เลย เด็กมึงว่าบ่ซั่น
หยัง
พ่อมึงหั่นล่ะ เบิ่งเอาโลด
โอ้ย ข่อยเว้าไปซื่อๆ ได้ ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ เห็นว่าก็ได้
ก็ได้อีหลีก็เอาอีหลี
ก็ว่าได้ ให้เว้าไป สูก็ได้
โอ้ย โหดได้เจ้านี่พ่อ
ก็เห็นน้าเกดแล้วนะ มา กูก็อยากคุยนำซั่นดอก กูก็นั่งอยู่ผู้เดียว เห็นลาวมา สิมาเอาตองซั่นดอก เพิ่นบ่มีมีด เพิ่นก็มาเอานำกู
บ่
กูก็บ่ทันได้เอาให้อยู่ กูคาคุยเพิ่นอยู่
ฮะ บ่ ว่าไงนี่แม่
โอ้ย ก็มึงนั่นแหละมาไวโพด กูบ่ทันได้เอามีดให้ลาวอยู่
เออ
แม่นอยู่ดอก เด็ก น้าก็ลืมมีดอีหลีห่ามันนี่
บ่
มาตัดตองก็นึกว่ามึงสิถือมานำห่ามันนี่ โอ้ย
บ่ ข่อยเอามานำอยู่มีดหั่นนะเออ
บ่ โอ้ย พอดีล่ะพี่อ้าย เจ้าก็บ่ต้องไปดอก เดี๋ยวข้อยสิพาหลานไปตัดก็ได้ดอกตองหั่นน่ะ
ก็ซั่นข้อยสิไปอันหาแนวอยู่แนวกินก่อน
จังซั่นบ่พี่อ้าย
เออ อยู่พู้นอยู่เถียงพู้น
เจ้าอย่าลืมเด้อพี่อ้าย
แม่นแม่น
เออ
ข้อยจำได้แล้วบาดนี้
แม่น เฮาก็สิไปวัด
เจ้าบ่มาบอกข่อย ข่อยก็บ่รู้
ข้อยสิให้บักเล็กกันล่ะมาฮับเจ้าแต่เช้า ก็สิห่อข้าวต้มเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมไว้ เฮาสิไปวัดภูหรือไปวัดบ้านดี ก็แล้วแต่เจ้า ให้เจ้าพาไปเป็นโซเฟอร์พาไปเด้อพี่อ้ายมื้อนั้นหั่น
ให้ข่อยพุ้นบ่พาไปเด้
เอ้า เจ้าก็สิขันอาสาเอาเบิดทั้งเอื้อยทั้งน้องเนาะ เจ้าก็ต้องเป็นโชเฟอร์ให้ได้ตั๊ว
เอา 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 ไปก็ไป โอ้ย ไปก็จักสิมีความสุข จักสิมีหยัง โอ๊ย กูไปก่อน ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน
โอ้ อีพ่อนี่เป็นแปลกๆ ว่ะ
เออ ไปวัดไปวาก็สิบ่มีความสุขได้จั่งใดว่าบ่ซั่นน่ะเล็ก
เออ ไม่ใช่อันนี้แม่ แปลกเว้ย
แปลกดิ
เออ พวกนักเกียรติ
แม่นหยัง
อันเป็นจั่งใดล่ะ ทางคุณมาถามข่าวถามข่าวเห็นเจ้าแล้วบ่
โอ้ย บ่เห็นฮอดหัว บ่เห็นฮอดไงอันเด็กเอ้ย
เอ้า
ว่าตายไปแล้วล่ะ
โอ้ย ไคแน่ล่ะบ่ล่ะ
โอ้ ตอนนี้ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นหลาย บ่โศกบ่เศร้าแล้วล่ะ พออยู่พอกินได้แล้วล่ะตอนนี้
เออ ก็ดีแล้วเนาะเกียรติเอ้ย ให้เวลากันนั่นล่ะ ต่างคนต่างพิจารณากันมึงก่อน อย่าฟ้าวตัดสินใจ เฮ็ดบุญแล้วบางเทื่อมันได้ตักบาตรร่วมขัน บางเทื่อเราไปลัดอยู่วัดหมดละ
อุ้ย ยังสิไปลัดอยู่วัดอีกอยู่บ่
ว่าจักแล้ว ไปลัดอยู่วัด บางเทื่อเราพาผู้สาวไปนำหมดเด้ซั่น
อุ้ย แน่ จังซั่นแล้วล่ะ เพราะกูสิดีใจพัดเบ้าลัด อุ้ย เนาะ
เอ้า จักแล้ว บางเทื่อเราพาผู้สาวไปตักบาตรหมดแล้ว
โอ้ย มันก็สิได้เกิดสงครามทั้งวัดนั่นแหล้ว เด็กเอ้ย
ไฟไหม้วัดแล้วเนาะ
เอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว โมโหหึงนี่บ่ธรรมดาเด้อ
โอ้ มันเป็นตาย้านปานนั้นบ่
ว้าย เคยพ้อไป
บ่
อิหยังก็บ่ท่อโมโหหึงนะ สิบอกให้
บ่อยากพ้อ ไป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 หาตาตอง
บ่พ้อละดี อ้าว ก็ไปก่อนนั่นตั๊ว มาทีหลังบักอันนี้ หน้าเลือกไว้เบิดแล้ว ไป ไปซั่น กล้วยพร้อมนะ กล้วยก็ต้องตัด
เออ เออ โอเค โอเค โอเค